โอเคครับผมแบบนี้ไม่ค่อนข้างแหลกนะใครแหลกมั้ง
เออผมก็ไม่ค่อยจะแหลกนะ
ไม่มี งั้นผมมีผมแหลกคนเดียวไม่เป็นไรครับ
ถ้าผมเล่นผมก็แหลก
ตัวนี้ออก เบอร์สเกตตีเร็วเอาโดรันเบด สามอัน อิดเค damage 102คนไร้สาระเลยจริงๆนะ
อัพได้3 skill ใช่ป่ะหมดเนี้ย
ใช่ครับ กี่ skill นะกี่ skill นะ
สาม
สาม skill เฮ้ยเฮ้ยนี่เขาบอกให้เกิดเป็นคนต้องเดินชิดมุม นี่อยู่ทางนี้ เฮ้ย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  อย่า อุ้ยอุ้ยอย่าเปรียวโอ้โหมันออกมาไอ้นี่มาเลยวะอุ้ยแรงแรงนี่เอาเปล่า
มาแล้ว
เอาเปล่าเอาเปล่าโอปปะโอปปะ
กูมาแล้ว เย้กาเลน เงินแม่งขึ้นทีละกี่บาท ทีละสองเลยเหรอ
ฮะ
เปล่าเงินมันขึ้นทีละสอง
เงิน อ๋ออ๋อใช่ อือหือเฮ้ยใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็น
เอาเว้ย เอาเว้ย เฮ้ย
ใจเย็นใจเย็น
เบย
ใจเย็น
เข้ามาไอ้สัตว์ เฮือโดนโป๊ก
อู้
เอา
<laughs> รับ skill เฮ้ยเดี๋ยวติดคาทัดนะฮะเอ้ย
เข้าไปเข้าไป
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นโอ้โหการเล่นแม่งเปรี้ยวอ่ะ เนี่ยรุนแทงมาเนี่ย
ไม่ได้เอามา ใส่รูนป่ามาไอ้สัตว์
อ๋อ ไม่จิตใจเป็นป่าอะ ขอมาหน้าหน่อย ขอมาหน้าหน่อยขอมาหน้าหน่อย
โดนแน่
อุ้ยชิด
แต่มันคิด
เฮ้ยจบ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อีแค่มันคิดบอกไม่ผ่านมึงไปฆ่ามันทำไม
ค่าอะไร
มันจะเลี้ยงมีโป้ ไอ้สัตว์หิว
หิวก็บวกดิวะ
เฮ้ย เข้าแล้วเพื่อนเข้าแล้ว
กลัวอะไร โอ้ยมันรุนแรงว่ะ skill มันรุนแรง
เจ็บเจ็บเจ็บเริ่มเจ็บแม่งเริ่มเจ็บ
<laughs> อุ้ย skill มันรุนแรง เฮ้ยตอนนี้ออกกันเวทปะวะ กันเวทหนาๆเลย โอ้ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยมันเปรี้ยวว่ะมันเปรี้ยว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 
โห
ได้ข่าวว่าเจ๋ง
แรกกัน
มานาโมดมานาโมด อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย คุยอะไรวะเจมส์
What's up อะไรจากกิจกรรมอยู่กูสาชวนมึงไม่มากัน
มึงคุยอะไร ไอ้ตัดกูนั่งชมเขาเล่นกันอยู่กูรอตัดที่ทีเจอห้อง
อ๋อ ไม่ตาย เอ้ยโอ้โห
มาทำไมห้องเงียบไปยังอยู่10 คนเพื่ออะไรเนี่ย
กูก็ไม่รู้เหมือนกันเฮ้ยพูดกันหน่อยดีครับแม่
ห้องเงียบเหรอ
ไม่ต้องเขินนะไม่ต้องเขิน
ครับ เออเราเขินทำไมเลยผู้ชายด้วยกันเออมันเกย์ใช่ไหมมึงไงอะกำ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่เขาเรียกว่า professional มีคนมาปกป้อง ตายซะ
เฮ้ย
โอ้
โอ้การเล่นอย่าเปรี้ยวไอ้นี่ก็ดุจังเลยฮะดุดุดุนะดุนักเหรอเอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย
นี่เราเรียกชื่อนี้ว่าดูดนะฮะ
โอ้ยเลือดเหลือหนึ่งเลือดเหลือหนึ่ง
โอ้โอ้โอ้
ให้กูอยากตายว่ะฆ่ากูที เออ ตามคำขอเลย
ตาม คนพวกนี้ไม่คุ้นหน้าเลยไม่เคยเห็นเลยฮะ
ก็เป็นคนในเพจอะกูก็ไม่รู้จักเหมือนกัน แต่ว่า
เจ็ดแค่กัตชแมนว่ะกำ
นะครับ
รู้จักกัตชแมนเปล่าไอ้น้อง
คืออะไรวะ
ไอ้โง่
เฮ้ยกูอยากเข้า Diamond นะตอนนี้กูอยากเป็น Diamond
ไม่ให้ต้องขอฟอส
เฮ้ยมันเปรี้ยวเว้ยมันเปรี้ยวเว้ยมันเปรี้ยว เอาดิบวก
ฟอสกัปตันทีม
โอ้กัปตันใครวะกัปตันดุกเหรอ
ฟอส
ฟอร์ด
ไปไลฟ์เพจด้วยไปเจมมึงโปรโมทอะไรเพจมึงด้วย
ได้เบยนะฮะ
ได้น้อง
อืม
โอ้ยมันเจ็บจังวะ
ดีมากนายพูดนายพูดเยอะๆไว้นาย น้องใส่เอฟเฟกต์เว้ยเวลามีคนวิ่งไล่นายต้องด่ามันเว้ยกำ
ของฉันเฮ้ยโอ้โหอยากเฮ้ยบวกดิบวกบวกบวก
กูขอเนี้ยไอ้เจกูขอ ดูทำไมมันเข้าไม่บอกไว้ไอ้สัส
อุ้ยตายอย่างนี้ตายอย่างนี้ตายอย่างนี้ต้องตายแล้วนะ
โอ้
ไอ้เหี้ยแล้วไม่เกาะ
แล้วมันเวลหกแล้วอ่ะ
ยังไม่ได้ตีเลย
สงสัยมีแววแพ้แล้วอ่ะเพื่อน นี่
โอ้
เจ้าวานโชเมฟ
โหล ไม่ได้ฮีโร่
เป็น double kill ไหม ลาก่อนลูลู triple kill double kill ไอ้สัส
ออฟค่ะ
การเรียนหัวอะไรวะทำเป็นเจ๋งตอนแรก
ไอ้สัสเลยเข้าไม่ได้
เนี่ยบวกดิบวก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 
ต่อไปไหนต่อไปไหน
โอ้ยตายเลย
เอ ส แรงในใจอะ
นี่กูเวล6แล้ว
อย่าเปรี้ยวอย่าเปรี้ยวอย่าเปรี้ยว
มา ต้องเข้าไปชม
อย่าเปรี้ยว
มันมีตัวไหนแก้ตายบ้างเอ่ย
กันหน่อยแล้ว เข้าไปชมดูที่ใครโหดดูที่ใครโหด
โอ้ อากิระโหดกำ
อุ้ยทุยทุยทุยจากกับกู10
เห็นเจอใคร
เท่าเฮีย
10 เท่าเป็นการเหรอ
เออให้10 เท่า
อากิระที่วันนั้นไปแจกคิวเลนกลางอะอาคาริอะ
โหด ไม่มันแจกทุกเลนนั่นแหละมันแจกทุกเลนเลย
เฮ้ยอย่าเอาความจริงมาพูดดิ
ไอ้สัตว์แจกไป6 ตัว
เหมือนเคยเจอนนฮาฮากับอะไรวะแล้วก็โกธิกโรดิต้ากาแล็กซี่นานาเหมือนเคยเจอสามคนนี้นะคนอื่นไม่รู้ไม่เคยเห็น
อุ้ยโอ้โหมันแรงว่ะเฮ้ยมันยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อยยิงพี่หน่อย
อะไรนะอากิระเล่นดูเวียโหแพ้แล้วจีจี
จีจีนี่มันแรนดอม
เดี๋ยวเว้ยทำไมตะเปลแม่งเฟียวทุกคนเลยวะ
<laughs> บอกแล้ว
ฟักไคตี้บาเลีย กำฮิวบาเลียนี่มันสุ่มสเปลหรือว่าไงวะ
สเปลไม่สุ่มเว้ย
ตี
<laughs> คือมันเลือก
ไม่เฟียวง้อนจังครับ
กูร็อกเฮ้ยทุกคนเดี๋ยวกดอันตีแล้วบวกไว้เปล่า
มึงพูดอีกให้กวยฝั่งเขารู้เลย
เออ
เอาไหมครับ
ไอเวีย
บวก
ดู
ผมพร้อม
ดิบวกบวกมันต้องบวกแล้วล่ะมันต้องบวกมันต้องบวก
เลือดกู
ไม่เห็น
ไอ้สัสไอ้สัส
กูบวกแล้วกูโคตรงงเลยใครเป็นใครวะ
ไอ้สัส
กูไม่เคยคลิกฝั่งตัวเองอะ โอ้ย ส้นตีน
ใครเล่นจาวานะโหดูกรอบเพศจุง
กรอบเพชรเลยนะกรอบเพชรเลยนะ
เพชรเหี้ยเพชรที่นั่มมึงโง่
กรอบแพทไงกรอบแพท
มึงบอกว่าเพชรอีสัตว์
ชื่อมันคล้ายๆกันอะ
ไม่มึงเอาสปอนเซอร์มึงไหมกูไซเหี้ย
ไม่ให้
เอานี่อารามเหรอเอา
อารามไง
อันตีไม่มีใครตายเลย
เค5สกอร์5-1ว่ะ นั่งคิวคนละหนึ่งตัวแม่งใจดีผ่านแม่งแบ่งคิวกันด้วย
สกอร์5-1นะฮะ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
นี่ อ้าวฝั่งมึงเละฝั่งมึ
professional โอ้ย
งเละนี่หว่าไอ้เจม
เละดิเฮียไม่เหลือซากเลย
เอาคนนึกว่าฝั่งมึงนำไอ้เหี้ย
นำเฮีย เอาอะไรมานำ
จำจอวันโชว์เหนือจาวันโชว์เหนือเจอข่าวสตอมเอาไปหน่อย
โชว์เหนือโชว์เหนือเหรอเหนือเหรอ
ตายไปแล้วหนึ่งคน เอาอีกสองคน
ภาคใต้
เว้ยเข้าไปก็โดนยิงตายห่า แม่งเลย เออ
เฮ้ยมึงจะเปรี้ยวดิวะอย่าเปรี้ยวดิ
ยังไม่ทันเข้าเลยเพื่อน
ฝั่งนู้นนี่มัน
ทูเดย์แม่งเล่นตัวอะไรวะทูเดย์มันเล่นตัวอะไรวะ
อูเดียอะไรวะ
ทูเดย์เขาเล่นตัวอะไรวะเนี่ยทูเดย์เนี่ยทูเดย์นะเมื่อวันทุย
กูจะไปรู้เว้ย
เฮ้ย
เฮ้ยบวกบวก
ทูเดย์อิสตัตัวเดย์เนี่ย
เฮ้ยตายตาย กด กด มั่วๆกดมั่วๆกดมั่วๆจังหวะนี้
เออหัวขาด หัวขาด เออ เจอกู
อุ้ย
เออมันไม่ตาย
มันไม่ตายมันตายแล้ว <laughs> เยี่ยม
กูเลยกูเลย กูเลย
เฮ้ยการเรียนแม่งเปรี้ยวอ่ะการเรียนแม่งเปรี้ยว แม้ถ้าตีเมื่อกี้ฟิโอลาติดนะตายหมดนะตายหมู่ เฮ้ยอย่าเพิ่งให้มันตายเว้ยให้มันทรมานอย่างนั้นต่อไปเอ้ยมันได้ยินปะเฮ้ยได้ยินไหม
เราขออีกหนึ่งนาทีก่อนเราขออีกหนึ่งนาทีก่อน
<laughs> การเล่นเอาเลือดเอาเลือด
อีก1 นาทีผมจะปล่อยลำแสงสีแดงแล้ว
เอ้ยขอบคุณอุ้ย อุ้ยสโล
ลงทอดทอดทอดสองพิ
อืม
โอ้ยเหี้ยเจ็บ
โอ้โหมันโป๊กสุด โอ้ใจเย็นใจเย็นจาวาน
มึงฆ่ากูทีกูจะกลับบ้านไปออกของ
นี่ยังไม่ตายเหรอเนี่ยเดี๋ยวส่งคอให้เอา
อ้าวสัตว์
เฮ้ยใจเย็นพวกพ้อง
ไปเพื่อนเขาแล้วอ่ะ
บวกดิบวกบวกต้องบวกแล้ว
โอ้โหกูถอ้ด
อุ ยอย่างนี้ต้องถอยแล้ว โคตรแรงเลย
โอ้ยจุก
โคตรแรงเลย นี่มันเอสเรียวหรืออะไรวะ
เอเรียวไม่เล็กนะครับ
มึงกระโหลกไอ้เหี้ยเจมส์ไอ้ขาดสู้ของไม่ได้5-1มึงอะ
สู้หาอะไรอะ ทำอะไรได้วะ เดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวกูออกไฮด้าโชว์เลยกัน
เฮ้ยแต่ว่ามึง182เหรอดัง
อะไร182วะ ขอฟาดหน่อยขอฟาดหน่อยขอฟาดหน่อย
เหี้ยมันเดินช้าแล้ววะ
มันต้องอย่างนั้นมันต้องอย่างนั้น
มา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  เออ โดนเสกโดนเสก
โอ้ย ต้องมันต้องมีศพดิมันต้องมีศพอุ้ยกูจะเป็นศพแล้วเนี่ย โอ้ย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 รุนแรง
อู้อย่า
อันติอันติอันติไม่ได้
ตาย
โชว์เท่โดนเตะไก่ โคตรน่าสงสารเลย เป็นไงบ้างครับหลังจากที่เข้าไป โอ้โหเงียบงี้ไม่มันเลยอะ โอเคครับเราเข้าใจว่าทุกคนต้องใช้สมาธิในการเล่นนะฮะ โหนี่ก็ดันยังเลยนี่ก็ดันยังเลยดันยังเลยฮะดันเหรอดันเหรอ
มันกลัวฟิโอล่าเกิดเลย เอ้าแล้วเข้าไปไม่บอก
เอาแล้วเข้าไปอ่ะเข้าไปแล้วก็บวก เอ้ยบวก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 ไม่โดนเลยไม่โดนอะไรเลย เอาไงเอาไง
อย่าเข้าใกล้กู
อือหื
โอ้
อเอสเรียวมันโหดเว้ย อือหือ คลิปเน้นๆ โอ้โหมันเอาทุก skill เลยเริ่มเบื่อแล้ว โอ้มันโคตรแรงเลยฮะ เอาไงดีวะเนี่ย โอ้
พี่มาแล้ว
เฮ้ยอยู่ทางนี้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  โอ้โดนยิงตาย
เออเออ
โอ้โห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  มีประเด็นมีประเด็นการเล่นหมุนที่ไหนครับตอนนี้แทงลูลูตายเลยครับจะต่อไปด้วยที่จะน่าจะโดนยิงกลับมาครับผมเอาตัวใกล้ๆโคกีดิไอ้ห่าเฮ้ยคาทัดอติมาเตะ
เออ
ตายแล้วครับ
ไม่มี
อาติเหลือ10
ลาก่อน
ทีวีครับ
<laughs>
เหี้ยฝั่งมันเข้าไม่ได้อะครับแม่งยิงไกล
นี่มันซวยบัดซบนะฮะ
แม่งยิงไกลหมดเกือบหมดเลย
กูจะเข้าไปโชว์แรมเพจ อย่าเปรี้ยวกับบอมบี้ อุ้ยอุ้ย บวกบวก บวก รู้จักเปล่ากันใครอะ เออมันมีสเปลสุดเจ๋ง อู้พี่ตายพี่ตายพี่ตายตายเลย โอ้โคตรแหลกอ่ะที่พูดเลยในนานี้ การเล่นทำเปรี้ยวอีกแล้ว ทำเปรี้ยวเหรอ โหฝั่งนู้นเป็นคนขี้โกงเลย โอ้โหโดนยิงปืนกลโดนสาดปืนกลใส่หน้าตุ้มตายไหมไม่ตายโอ้โหลูกมันป่วนจริงๆครับ
โอ้
เอาการเล่นนะครับเหยื่อเป็นเหยื่อสังเวยความไข้ เราจะต้องไม่ให้เขา เสียชีวิต กับเรื่องไม่เป็นเรื่อง นี่แน่นี่แน่นี่แน่ นี่เอาเปล่าเอาเอ้ยรู้รู้เหรอรู้รู้เหรอ ขอหน่อย
ควยฝั่งเราแม่งแรงแค่สองตัวเอง
เฮ้ยจู อุ้ยโดนถีบโดนถีบ โอ้โห อุ้ยเข้าฟอกทันโอ้ยโอ้ยโอ้ย เกือบไม่รอดแล้วกู เฮ้ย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 แมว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  โอ้เลือดมันน่าเปรี้ยวมันเปรี้ยว อือหือ ต้องมีคนตายแล้วล่ะ โอ้ยปั่นนะครับ เอ้ยเฮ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 ้ย เฮ้ยจุ๊บจุ๊บจุ๊บ มาโอ้ยอุ้ย มันเด้งได้ครับมันเด้งได้ ทำอะไรเพื่อนผมโอ้ยทิศนา เอ้าเฮ้ยอยู่ดีตาย ต้องออกสแตติกชีฟเอาแบบแรงๆเข้าไว้ โอ้โอ้แหลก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 
ไอ้เหี้ยมัน
ยื้อเลดไว้ครับยื้อเลดไว้
เล่นยาก ยื้อยังไงฝั่งมันโหดกว่า
เฮ้ยไม่รู้เหมือนกัน เลดเราอาจจะทำอะไรได้มากกว่ามั้งนะเอ็นเรียกมันโหดเกินว่ะมันโคตรแรงเลย มันแรงทุกตัวเพราะว่า โอ้โหโอ้โหโอ้โหจาวัน AD ครับจาวัน AD ต่อสู้ต่อสู้
ว่า โอ้ย
โอ้โหโอ้โหจาวัน
โอ้อากิระโตะหน้าแดกมากขอเดาทีครับ
โอ้ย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 ไม่เอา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 บอกไม่เอาเว้ยไม่เอา
เดา
จะเอาใช่เอาใช่ฮะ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 เอาเหรอเว้ยแล้วมันมีอะไร หญ้าอะไรด้วย
โอ้
อุ้ยมันรุนแรงไม่เอาไม่เอาโอ้โหมาทุกอย่างเลยมันฆ่ากูเลยดีกว่าอย่างงี้ แม่ เออมันก็ฆ่ากูแล้วดีกว่า
อย่า
ทะยานสู่ฟ้าไกล
อย่า อย่า
ลากรบาแลก เอ้ย inhibitor ผิดเกม โอ้โหกระตุกกระตุกกระตุก
นั่นมันฮอนไม่ใช่เหรอครับ
.a ครับ .a กับฮอนนะฮะ
กรรม
สองเกมนี้มันคล้ายๆกันนะครับผม
เหี้ยไม่ทันฝังหัวเลยสัตว์เลย
เฮ้ยมันจะมีคนตายมันต้องมีคนตาย เอ้ยเอ้ยนี่นี่นี่หลบ skill แบบหลบ skill แบบ professional เขาทำกัน ไอ้นี่ก็เปรี้ยวอย่างเลยนี่เปรี้ยวจังเลยโอ้ยไม่เปรี้ยวแล้ว โอ้โหเลือดแต่ละคนมาหน้าค่าโอ้โหโอ้โห ulti ไม่ได้ซากเลยแล้วก็ไปตายครับเยี่ยม นะฮะไม่เป็นไรครับยังไงตอนนี้แพ้ชัวร์ แล้วจากการเล่นจะพลิกเกมการเล่นพุ่งเข้าไปแล้วครับโอ้โหโดนที่หน้ายิงรัวๆครับกดลุ้นคิงใส่หน้าแล้วครับแล้วก็กลับมายัง เฮีย <laughs> เฮีย โอ้โหเอสเลียวเปรี้ยวอ่ะเอส
เหี้ยผมโยนเหี้ยเลย
ขอ12 วิเหอะเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ อุ้ยแหลกเว้ย โอ้เดี๋ยว นี่ pro player
ไม่ได้เข้าเลย
โอ้ยมันแรงมันแรงมันแรงจริงนะฮะ
ไม่ทันเข้า
เข้าไปก็ละลายแล้วครับ ลาก่อนตานี้ GG เฮ้ยคาทัดยังเปรี้ยวได้อยู่ยังเปรี้ยวได้อยู่ จะวันออกมาแล้วครับแม่จะทำอะไรต่อครับตีป้อมเอ้ยตีคีป นะครับคิดว่าตานี้จะมีโอกาสชนะสักกี่เปอร์เซ็นต์ดีฮะ
2% พอไหมครับ
2% เฮ้ยเราจะอย่ายอมแพ้ดิ
ว่ามากไปอ่ะ1%อ่ะ
พร้อมยังทุกคน
ครึ่งเปอร์เซ็นต์
วิ่งไปสู่ฟ้าไกล
ยังไม่ตื่นเลยครับ
ว้าว คอบอ
เอาตัวใกล้ๆก่อน ลุยลุย อู้มันรุนแรงมันรุนแรง โอ้โหมันมาทุกอย่างเลย ulti คอกิ ulti เอสเลียว โอ้โห ulti การเล่นยังสู้อยู่แต่ว่าไม่สามารถต้านทานพลังของ3คนได้เอสเลียวลูลูและทิสนาแล้วก็ตายหาหมดทุกคนเลยคาทัดจำไรหนีแล้วครับหนีครับโอ้แต่ตอนนี้เขาจะเก็บเป็น
กลับแล้วไง
quadra kill ได้หรือไม่ ulti มีไหมครับคาทัส
20 วิครับ
ไม่ได้แจกแล้ว
20วินะฮะอดแดงนะครับจังหวะนี้
ไม่น่าทันนะครับ
นะฮะเอาป้อมไปแดกก่อนแล้วกันนะฮะ
ผู้ตายแล้วครับ
โอ้อย่าทำอย่าทำ
ไม่น่ารอด
อย่าเปรี้ยวอย่าเปรี้ยวอย่าเปรี้ยวกับพี่อุ้ยพี่ไม่เปรี้ยวแล้วพี่เราเล่น พี่เราเล่นเท่านั้น
ไปกดกันป้อมไปกดกันป้อม
เฮ้ยจุ๊บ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 อ้า
ไอ้
เกม
ฆ่า
สัส
ตอนกดกัน
ไม่ได้
ป้อมกู
ก่อนเนี่ย
โอ้มันแหลก
ป้อม
ไม่อย่าให้ป้อมพังอย่าให้ป้อมพังคลิปไม่ใครโทรมา ลาก่อน มันไม่แตกสักทีป้อมมันไม่แตก
ใช่
เฮ้ย Fiddlesticks มาแล้วครับเขาจะทำอะไรเขาดูดเลือดเขากด
ไป สัส
ulti ครับแล้วเข้ามาครับแม่แต่การเล่นทำอะไรครับแม่ตายแล้วก็ตายลงไปครับตอนนี้คาทัด ulti เข้าไปครับแต่ว่าการดูดเลือดของทิชนามารุนแรงเหลือเกินแต่ก็ไม่สามารถรอดพ้นจากมือของจาวานออกไปได้ครับและตอนนี้ครับลูลูกำลังจะเป็นศพต่อไปครับผมจาวานไล่ตามไปอย่างใกล้ชิดแต่ว่าโดน fear ของ Fiddlesticks ไปนะคาทัดแม่งก็เดินไล่ครับเอาเอ้ยแล้วนี่ผมเดินไปไหนเนี่ย ตายดิตายดิ ตาย ตายอย่างนั้น บวกบวก อะไรเขาเกี่ยวเขาเกี่ยวเขาเกี่ยวโอ้ไม่เอาแล้วไม่เอาเราเล่นเราเล่นเอาปะล่ะอุ้ยขอเก็บเลือดแป๊บนึง เดี๋ยวโอ้ยมันมาเยอะตายครับ
สังเกตนะครับว่าคอกิเล่นเวท
ใช่ครับ ตีเบาครับเวทแรงบรรลัยเลยครับ โอ้แล้วมันแหลกมากเลยครับตอนนี้รีบจบ เอ็นฉันทีเดี๋ยวฉันต้องไปซ้อมทีมแล้วสงสัยตาต่อไปคงจะไม่ได้แล้วล่ะมีตัวเรียกซ้อมแล้วล่ะไม่เป็นไรนะทุกคน ไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่
ลาก่อนไอ้กาก
ไอ้กากเหรออยากตายป่ะ มึงกากใช่ไหมมึงด่ากูกากใช่ไหมมึงรู้ไหมกูอะ master โปเกมอนนะสัตว์ กูขอเดิน
เฮ้ยไม่ใช่แล้วครับ
<laughs> เดิน ไหนๆก็จะแพ้แล้วอ่ะแพ้ให้มันสมศักดิ์ศรีหน่อยดิอย่างเงี้ยพุ่งออกไป เฮ้ยจุ๊บหลบหลบ mechanic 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 จุ๊บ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 นี่
โอ้ยจบ
นี่ นี่ไม่ได้กินหรอกทิทาน่า
กลับบ้าน
ลาก่อนฉันยังไม่ตายฉันยังคงหายใจโอ้โหอ่ะเนชาฉันสิฆ่าฉันฆ่าฉันลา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  อู้
ไว้ปล่อยแพ้เลยไอ้สัตว์ทุเรศอุบาทใจ
อุบาทใจ แม่สกอร์ 26-63 นะเป็นสกอร์ที่ดีครับ
เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมรบกับพวกท่าน
ลาก่อน โอ้เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับ See you again let's ตาย GG bye bye จุ๊บจุ๊บ